บทที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดแม้แต่อึก็ไม่คู่ควรที่จะได้กิน สองคนที่เดินมาเดินมาหน้าสุดเป็นบุรุษชุดขาว ชายคนนี้สวมชุดฝึกกังฟูผ้าไหมสีขาว ชุดพลิ้วไหวไปตามลมไม่มีน้ำฝนสักหยดเปรอะบนตัวเขา ส่วนอีกคนสวมชุดสีดำร่างกายกำยำ ท่าทางน่าเกรงขาม ราวกับว่ารอบตัวเขามีเกราะป้องกัน น้ำฝนโปรยลงมาก็กระเซ็นออกไปเอง เย่เฉินชำเลืองตามองมองออกว่าบุรุษทั้งสองคนเป็นผู้ฝึกวรยุทธ์หนาซ้ำวรยุทธ์ไม่ธรรมดา ในเวลานั้นเองจางเอ้อเหมาที่มองออกมาจากทางหน้าต่างรถจู่ๆก็มีท่าทางเหมือนกับเห็นผีคิดจะเปิดประตูวิ่งหนี เย่เฉินท่วงท่าฉับไวรั้งคอเสื้อเขาไว้พูดว่าจะวิ่งไปไหน นักเลงสองหัวไม้เจิ้นหนาน พวกเขาคือนักเลงสองหัวไม้เจิ้นหนาน จางเอ้อเหมาดิ้นเพื่อจะหลบหนีพร้อมกับแหกปากด้วยความตื่นตระหนกว่า อาจารย์เย่ท่านรีบปล่อยผมให้ผมไปผมไม่อยากตาย บุรุษรูปร่างกำยำหัวเราะเสียงดังพูดว่า รู้จักพวกเราสองพี่น้องนับได้ว่าเด็กเปรตอย่างแกพอจะมีสมองอยู่บ้าง แต่ว่าก่อนที่พวกเราสองพี่น้องจะทำภารกิจสำเร็จ พวกแกทั้งสี่คนใครก็อย่าคิดจะหลบหนีไปไหน นักเลงสองหัวไม้เจิ้นหนานเหรอ เย่เฉินกวาดสายตามองคนทั้งสองขมวดคิ้วคิดไปจำได้ว่าเคยมีภาพวิดีโอออกเผยแพร่ ปีก่อนมีข่าวดังติดอันดับค้นหายอดนิยม สถานีโทรทัศน์หลายช่องหมุนเวียนกันออกข่าว เขาเห็นภาพนี้โดยบังเอิญขณะทำอาหารอยู่ที่บ้าน ในข่าวบอกว่ามีไอ้โม่งสองคนท่าทางโหดเหี้ยม ลักพาตัวลูกชายเศรษฐีอันดับต้นๆของเมืองไห่โดยเรียกค่าไถ่จำนวนมหาศาลถึงแปดสิบล้าน ผลสุดท้ายเศรษฐีผู้ใจกล้าไม่เพียงไม่ให้ยังใช้เงินหนึ่งร้อยล้านเชิญผู้อาวุโสเฉินจากสมาคมศิลปะการต่อสู้แห่งภาคใต้เพื่อช่วยชีวิตลูกชายของเขา พลังการต่อสู้ของสมาคมศิลปะการต่อสู้แห่งภาคใต้เป็นหนึ่งในมณฑล อำนาจอิทธิพลขยายไปทั่วทางใต้อิทธิพลกว้างขวางหากถูกสมาคมประกาศออกหมายจับแล้ว ก็เปรียบเสมือนการวางวงล้อมและตาข่ายของกฎหมายยากที่จะหลบหนีได้พ้น และผู้อาวุโสเฉินก็เป็นผู้ฝึกฝนศิลปะการต่อสู้จนชำนาญ ระดับฝีมืออยู่ในอันดับที่ห้าของสมาคมชื่อเสียงเลื่องลือ ในเวลานั้นทุกคนต่างก็ตั้งตารอเพื่อให้ไอ้โม่งโจรชั่วมาคุกเข่าขอความเมตตา ผลปรากฏว่าผู้อาวุโสเฉินไล่ตามจับอยู่ราวเจ็ดวันแม้แต่เงาของไอ้โม่งก็หาไม่เจอ ท้ายสุดเพื่อเป็นการรักษาหน้าของสมาคมไว้ เขาจึงได้เชิญคนของสมาคมทั้งหมดช่วยกันออกแรง ยังคงตามหาตัวไม่เจอ หลังจากไอ้โม่งหลบหนีไปยังตัดหูของลูกชายเศรษฐีคนนั้นเพื่อคุกคามเขา อีกทั้งเรียกค่าไถ่เพิ่มอีกเป็นจำนวนสามร้อยล้าน เศรษฐีคนนั้นจำเป็นต้องให้เงินสามร้อยล้านแต่โดยดีถึงจะช่วยลูกชายเขาออกมาได้ เห็นได้ชัดว่าศักยภาพของนักเลงสองหัวไม้นั้นไม่ธรรมดา อีกทั้งพวกเขาก่ออาชญากรรมมานับไม่ถ้วน หากคนธรรมดาตกเป็นเป้าหมายของพวกเขา ยากที่จะหลบหนีจากเงื้อมมือของปีศาจร้ายนี้ไปได้ การมาเยือนของนักเลงสองหัวไม้เจิ้นหนาน เป้าหมายก็คือตงรังหลินเพื่อต้องการชีวิตของตงรังหลิน ตงรังหลินที่ยืนอยู่ข้างๆถึงกับหน้าถอดสี ฉันมาที่เมืองจินหลิงอยู่อย่างสงบเสงี่ยมไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกับใครพวกแกจะมาฆ่าฉันทำไม ชายร่างกายกำยำหัวเราะพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า พวกเราไม่มีความแค้นต่อกันอีกทั้งไม่รู้จักแกด้วยซ้ำเพียงแต่ว่ามีคนว่าจ้างพวกเรามาให้ฆ่าแกก็เท่านั้น ต่งรังลินถามกลับไปว่า ใครกัน ที่ต้องการชีวิตของฉัน ชายกำยำหัวเราะและพูดว่า คนตายยายต้องถามให้มากความ ในเวลานั้นเย่เฉินดึงตัวต่งรังลินกับภรรยาเขาเซียวซูหลันไว้ด้านหลังเพื่อปกป้อง พูดด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยว่า มีอะไรเหรอ อยู่ต่อหน้าผมแกยังกล้าที่จะฆ่าคนอีกเหรอ ถามผมก่อนหรือยัง บุรุษชุดขาวพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า แกเป็นใคร พวกเราสองพี่น้องสังหารคนมานับไม่ถ้วน นับประสาอะไรกับคนพเนจรอย่างแก ไม่คู่ควรให้ข้าลงมือเสียด้วยซ้ำ พูดจบบุรุษชุดขาวพูดต่ออีกว่า แต่ว่าในเมื่อวันนี้พวกแกทั้งหมดอยู่ในเงื้อมมือของพวกฉันแล้ว งั้นชีวิตของพวกแกก็สิ้นสุดเท่านี้เถอะ เซียวซูหลันกับตงรังลินถึงกับหน้าซีดเผือด คนเหล่านี้เป็นผู้มีวรยุทธ์อีกทั้งมือทั้งสองข้างฆ่าคนมานับไม่ถ้วน ไอสังหารแผ่ซ่านทำให้คนเห็นแล้วหวาดกลัว เย่เฉินพูดกับเซียวซูหลันว่า ซูหลันรีบพารังหลินไปขึ้นรถทางนี้ปล่อยผมจัดการเอง บทที่หนึ่งร้อยหกสิบสองแม้แต่อึก็ไม่คู่ควรที่จะได้กินสอง เซียวซูหลันไม่ยินยอมพูดว่า ฉันไม่ไป ฉันจะอยู่กับคุณที่นี่ เย่เฉินพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยว่า รีบไป อยู่ที่นี่กลับทำให้ผมเป็นกังวล บางทีอาจจะทำร้ายผมเสียด้วยซ้ำ เซียวซูหลันจึงพยักหน้ารับคำ ฉุดตงรังหลินกลับไปในรถ ตงรังหลินที่ถูกเธอดึงจนตัวเซ จนมีหินสีขาวก้อนหนึ่งตกจากกระเป๋าเสื้อลงไปที่พื้น และในขณะเดียวกันเย่เฉินกลับหัวเราะขึ้นมาพูดว่า มดน้อยสองตัวกล้าที่จะโอหังอวดดีต่อหน้าฉัน พวกแกทั้งสองเบื่อชีวิตแล้วใช่ไหม ชายร่างกำยำหัวเราะอย่างเย้ยหยันพูดว่า รนหาที่ตายใครเป็นมดน้อยกันแน่เดี๋ยวก็รู้ พูดจบชายร่างกำยำออกหมัดโจมตีไปที่ศีรษะของเย่เฉิน หมัดนั้นทรงพลังราวกับว่าจะทุบศีรษะของเย่เฉินให้แหลกละเอียด เย่เฉินมองดูพูดด้วยเสียงเรียบเฉยว่า ไอ้พวกไม่รู้จักที่ตาย พูดจบใช้เท้าเตะใส่ไปที่ชายร่างกำยำ เตะเข้าไปที่ตรงกลางเป้าของเขาอย่างแม่นยำ ร่างของชายฉกรรจ์คนนั้นแม้จะรวดเร็ว แต่ว่าไม่เร็วกว่าเย่เฉินเลยสักนิด ในชั่วพริบตาเขาก็ไม่เห็นเลยว่าเย่เฉินหายไปไหนแล้ว จากนั้นรู้สึกว่าตรงหว่างเกิดอาการปวดอย่างบอกไม่ถูก โอ้ย ชายร่างกำยำร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด สองมือกุมไปที่หว่างขานอนกองลงกับพื้น ตรงหว่างขาของเขาค่อยๆมีเลือดสดๆไหลออกมา ชายร่างกำยำเจ็บปวดแทบจะสิ้นสติ แผดเสียงออกมาอย่างเจ็บปวดว่า พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ ไอ้จูผม แหลกหมดแล้ว บุรุษชุดขาวคาดไม่ถึงว่าเย่เฉินสามารถหลบการโจมตีน้องชายเขาได้ อีกทั้งที่น่าตกใจก็คือเขาไม่เพียงแต่หลบการโจมตีได้หนำซ้ำยังโจมตีน้องชายเขาจนได้รับบาดเจ็บ เขาถึงกับหน้าถอดสีจ้องมองเย่เฉินด้วยความประหลาดใจ ตัวเขาเองก็เป็นผู้ฝึกวรยุทธ์เช่นกัน สามารถรับรู้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น ที่แท้กังฟูภายในที่พลังไร้เทียมทาน อย่างน้อยผู้ฝึกยุทธต้องฝึกฝนสิบกว่าปีขึ้นไปถึงจะทำได้ แต่ว่าชายหนุ่มที่อยู่ต่อหน้าเขาอายุราวยี่สิบกว่าปีเท่านั้นคาดไม่ถึงว่าจะเป็นผู้มีวิชาสูงส่ง ถ้าหากตนเองประมือกับเขาแล้วเกรงว่าอย่างมากก็รับมือได้แค่ครึ่งกระบวนท่า ขณะนั้นเย่เฉินใช้พื้นรองเท้าเหยียบบนใบหน้าของชายร่างกำยำ ใช้พลังเหยียบหัวเขาจมลงไปในดินโคลน หัวเราะอย่างขบขันและพูดว่า เมื่อกี้เป็นแกไม่ใช่เหรอที่พูดจาโอหัง ตอนนี้ไอ้จูแหลกละเอียดเป็นผู้ชายไม่ได้แล้ว ความรู้สึกการเป็นขันทีเป็นอย่างไรบ้าง เศษหินบนพื้นทำให้แก้มของชายร่างกำยำถลอกจนเลือดออกอยู่หลายแผล เขาอดทนต่อความเจ็บปวดและการลบหลู่ ตะโกนออกมาอย่างคลุ้มคลั่งว่า พี่ใหญ่รีบฟันไอ้เด็กบ้านี่ที ฟันมัน เมื่อครู่ถูกเย่เฉินถีบจนไอ้จูจนแหลกละเอียด ตอนนี้เขาเป็นบ้าไปแล้ว ถ้าไม่ใช่ว่าเขาเป็นผู้ฝึกยุทธมาอย่างลึกซึ้ง และเป็นคนธรรมดาเขาคงตายไปนานแล้ว เวลานี้เขาไม่สนใจกระจูของเขาเขาคิดแต่เพียงจะฆ่าเย่เฉินให้ตาย มองดูใบหน้าเย่เฉินคนที่เหยียบใบหน้าน้องชายตน และถูกลบหลู่สีหน้าของบุรุษชุดขาวดูอึมครึมเหมือนน้ำจะหยดออกมา ด้วยความโมโหเขายื่นมือออกไปเพื่อที่จะสู้กับเย่เฉิน แม้ว่าจะไม่รู้ฝีมือที่แท้จริงของเขา แต่คิดแต่เพียงว่าจะฆ่าเขาเพื่อล้างแค้นให้กับน้องชาย เขาจึงแผดเสียงร้องระเบิดโทสะพูดว่า ไอเด็กน้อยฉันจะถลกหนังของแกกินเลือดกินเนื้อแกสดๆ สีหน้าเย่เฉินยังคงนิ่งเฉยหัวเราะแกม หยอกว่า กินเลือดสดๆของฉันเหรอ ขอโทษที่ต้องพูดตามตรงอาศัยพลังยุทธกากๆของแกนี่เหรอ แม้แต่อึก็ไม่คู่ควรที่จะได้กินหรอก แก บุรุษชุดขาวเดือดดาลจนแทบจะเป็นบ้า นักเลงสองหัวไม้เจิ้นหนานในวงการก็พอมีชื่อเสียงอยู่บ้าง ไม่เคยถูกเหยียดหยามถึงขนาดนี้ เขากัดฟันกรอดแผดเสียงร้องด้วยความคลุ้มคลั่งว่า ฉันขอสู้ตาย บทที่หนึ่งร้อยหกสิบสามคนรักในฝันที่แท้ก็เป็นเขานี่เอง หนึ่ง พริบตาเดียวคนทั้งหลายรู้สึกตาลายร่างของบุรุษชุดขาวกลายเป็นร่างเงา ฝ่ามือสายฟ้าฟาดเข้าใส่เย่เฉินตรงๆ จากการโจมตีของบุรุษชุดขาวกระตุ้นความโกรธจากภายในเป็นศูนย์กลาง ส่งพลังให้น้ำฝนที่อยู่โดยรอบกระเซ็นไปด้านหลัง จากนั้นฝ่ามือวายุที่พุ่งออกไปทำให้สายฝนธรรมดากลายเป็นไอร้อน ครั้งนี้ต้องมีคนตายแน่ๆ จางเอ้อเหมาถึงกับตื่นตกใจหันหลังมุดกลับเข้าไปใต้รถ ต่งรังหลินที่เพิ่งจะถูกเซียวซูหลันลากขึ้นไปบนรถ ตกใจกลัวจนกลั้นลมหายใจตื่นเต้นสุดขีดกลัวว่าเป็นเพราะตนเองจะทำให้ผู้มีพระคุณต้องตายในครั้งนี้ แม้ในใจเซียวซูหลันจะตื่นเต้นแต่ว่าภายในใจรู้สึกว่าเย่เฉินจะต้องทำให้เรื่องเลวร้ายกลายเป็นดีได้อย่างแน่นอน ในเวลานั้นเย่เฉินมองไปทางบุรุษชุดขาวด้วยสีหน้าเรียบเฉย เขาไม่แยแสพลังโจมตีอันดุดันของบุรุษชุดขาวแต่อย่างใด รอจนเมื่อเขาเข้าใกล้ตัวยกฝ่ามือขึ้นเล็กน้อยกุมหมัดของบุรุษชุดขาวไว้บิดเกลียวหมุนหนึ่งร้อยแปดสิบองศา เสียงข้อต่อกระดูกหักดังกรอบแก๊บจากนั้นเสียงแผดร้องด้วยความเจ็บปวดของบุรุษชุดขาวดังขึ้น มือของเขาผิดรูปอย่างสิ้นเชิงกระดูกและเส้นเอ็นขาดสะบั้นข้อมืออ่อนปวกเปียกห้อยตรงเตง พี่ใหญ่ ชายร่างกำยำที่นอนบนพื้นร้องเรียกด้วยความตกใจ เย่เฉินแทบจะไม่มองเลยด้วยซ้ำใช้เท้าเหยียบเขาลงไปอีกที ตุบ หน้าอกของชายชุดดำยุบลงไปและกระอักออกเป็นน้ำโคลนจากนั้นเลือดสดๆพุ่งตามออกมาต่อมาร่างของเขากระตุกครั้งสองครั้งในที่สุดก็นอนแน่นิ่งไปไม่ขยับเขยื้อนอีกเลย น้องรอง เวลานี้บุรุษชุดขาวแทบจะใจสลายเดือดดาลจนดวงตาแทบจะระเบิดออกมาดวงตาเผยไออำมหิตทั่วทั้งร่างกายระเบิดพลังอันดุดัน มือขวาของบุรุษชุดขาวกุมเป็นกรงเล็บอินทรีวาดบนอากาศจนเกิดเป็นฝ่ามือเงาลอยอยู่บนอากาศกว่าสิบฝ่ามือทุกคนไม่มีทางแยกออกว่าอันไหนจริงหรือเท็จ แต่เย่เฉินกลับไม่ขยับตัวแม้แต่น้อย ดวงตาบุรุษชุดขาวฉายแววอำมหิตทันใดนั้นพุ่งไปหมายจะควักลูกตาของเย่เฉิน เขารวบรวมพลังทั้งหมดเพื่อโจมตีศัตรูให้ถึงตาย ต้องการโจมตีไปที่ดวงตาของเย่เฉินกระซวกดวงตาให้ทะลักออกมานิ้วมือแทงเข้าไปในลูกตาให้ลึกทะลุเข้าไปถึงแกนสมอง พลังภายในมือสามารถทำให้สมองของเย่เฉินแหลกละเอียดเหมือนกับแตงโม เย่เฉินยืนนิ่งอย่างสงบจู่ๆก็หัวเราะอย่างเย้ยหยัน อ่อนหัด เขาใช้มือตบไปที่ใบหน้าใครจะไปรู้กลางฝ่ามือของเขารวมพลังเรกิฝ่ามือนี้ดุดันยิ่งกว่ารถยนต์พุ่งชนเสียอีก เสียงดังตูม ฝ่ามือของเย่เฉินซัดไปที่บุรุษชุดขาวราวกับว่าจะฆ่าให้ตายเสียงตบดังพียล้มลงไปกองกับพื้น ดูสภาพแล้วต้องตายแน่นอน เซียวซูหลานมือขยี้ตาไม่กล้าเชื่อสายตาตัวเอง จางเอ้อเหมาก็ตกตะลึงเช่นกัน สองคนนี้เป็นนักเลงสองหัวไม้เจิ้นหนานจริงๆเหรอ ฝีมืออย่างนี้ไม่สมดั่งคำล่ำลือเลยสักนิด ล่ำลือกันว่าเป็นลูกพี่ใหญ่ที่ร้ายกาจที่สุดเหตุใดถูกเย่เฉินใช้ฝ่ามือตบหงายท้องไปกองกับพื้นล่ะ เป็นไปได้ยังไง บุรุษชุดขาวนอนแน่นิ่งกับพื้นลุกไม่ขึ้นในใจถึงกับประหลาดใจสุดขีด บทที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่คนรักในฝันที่แท้ก็เป็นเขานี่เองสอง ฝ่ามือนี้ดูราวกับการเขียนพู่กันเบาแต่ว่าเมื่อฝ่ามือปะทะลงมาพลังภายในอันทรงพลังเจาะลงมาที่หัวของเขาจากนั้นเส้นลมปราณภายในร่างวิ่งสับสนอลหม่านเหมือนดั่งเปลวไฟมิปานทำให้เส้นชีพจรสำคัญภายในร่างของเขาระเบิดออกมาพร้อมๆกันจนขาดสะบั้น เส้นชีพจรสำคัญภายในร่างของเขาทั้งหมดระเบิดจนขาดเป็นเสี่ยงเสี่ยงสูญเสียพลังยุทธไปจนหมดสิ้น บุรุษชุดขาวตกใจสุดขีดแผดเสียงร้องด้วยความเจ็บปวด มีพลังภายในลึกล้ำซ่อนอยู่โดยไม่เผยออกมายากที่จะคาดเดาได้จริงๆเขาไม่สามารถประเมินพลังที่แท้จริงของเย่เฉินได้เลย แม้แต่สุดยอดฝีมืออันดับหนึ่งของสมาคมที่เก่งกล้าที่สุดทางภาคใต้ก็ไม่แน่ว่าจะมีพลังยุทธที่ลึกล้ำขนาดนี้ อีกทั้งพลังภายในของเย่เฉินเกรงว่าจะสูงกว่าเขาเสียด้วยซ้ำ คนนี้เป็นจอมวายร้ายจากที่ไหนกันแน่ ตนเองและน้องชายครั้งนี้ไม่ใช่มาฆ่าคนแต่มารนหาที่ตาย เวลานี้เย่เฉินใช้หมัดโจมตีที่จุดตันเหยียนใต้สะดือเขาอย่างรุนแรงเขาโดนหมัดเดียวทำให้จุดตันเหยียนที่อยู่กลางท้องแตกละเอียดส่งผลให้มือและเท้าของเขาไร้ความรู้สึกกลายเป็นคนอัมพาตความตายอยู่ใกล้แค่เอื้อม หมัดซัดออกไปเย่เฉินก้มลงไปมองบุรุษชุดขาวจากด้านบนภายในดวงตาเต็มไปด้วยความเย็นชายากปฏิเสธได้ถามด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นว่าพูดมาใครที่ต้องการฆ่าตงรังหลิน ใบหน้าบุรุษชุดขาวซีดราวกับคนตาย เวลานี้เขาเป็นคนพิการไปแล้วสำหรับผู้ฝึกยุทธตายเสียดีกว่าอยู่ให้อับอาย กำลังวังชาของเขาได้ถูกทำลายโดยสิ้นเชิง พูดออกมาด้วยความสิ้นหวังว่า สังหารฉันเถอะให้ฉันได้ตายอย่างมีเกียรติ เย่เฉินพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า มีเกียรติเหรอ ไม่คู่ควร ถ้าแกไม่บอกว่าใครเป็นผู้บงการอยู่เบื้องหลัง ฉันจะทำลายเส้นชีพจรในร่างของแกให้ขาดสะบั้น ทำให้ชีวิตที่เหลือของแกแม้คิดจะกระพริบตาก็ยังทำไม่ได้ จากนั้นพาแกไปส่งให้กับตำรวจดูเหมือนว่าแกเป็นคนที่ถูกออกหมายจับยังสามารถแลกรางวัลนำจับได้อีกไม่น้อย และถึงเวลานั้นชีวิตของแกที่เหลือก็นอนเป็นผักในห้องขังตลอดชีวิต บุรุษชุดขาวตื่นกลัวสุดขีดพูดออกมาว่า ชีวิตฉันอยู่ต่อไปก็ไม่เหลือความเป็นคน มิสู้ตายเสียดีกว่าขอให้ท่านฆ่าฉันให้ตายเถอะ เย่เฉินผงกศีรษะพูดว่า แกพูดมาพูดแล้วฉันจะให้เจ้าตายอย่างมีความสุข บุรุษชุดขาวนิ่งอยู่ครู่หนึ่งปริปากพูดว่า ผู้ว่าจ้าง ก็คือพี่ร่วมสำนัก คนหนึ่งของตงรังหลิน ผู้ว่าจ้างมีคำสั่งให้ฉันสองคนสังหารตงรังหลินที่เมืองจินหลิงให้ได้ อย่าให้เธอมีชีวิตรอดไปได้ เย่เฉินพยักหน้าเล็กน้อยพูดว่า ในเมื่อเป็นเช่นนี้งั้นแกตายได้แล้ว พูดจบเย่เฉินใช้พลังยุทธซัดเข้าไปที่บุรุษชุดขาวตายในทันที ตงรังหลินได้ยินคนทั้งสองสนทนากัน ในใจถึงกับตกตะลึงคนที่ต้องการฆ่าเขานั้นคือพี่ร่วมสำนัก หรือว่าที่บ้านมีเหตุร้ายเกิดขึ้น เขาไม่อยากให้ตนกลับไปถึงเยนชิง นี่มันช่างโหดร้ายจริงๆ เวลานี้จางเอ้อเหมามุดออกมาจากใต้ท้องรถ สังเกตเห็นหินสีขาวก้อนนั้นที่ตงรังหลินทำตกไว้ เขารีบหยิบขึ้นมาครั้นเมื่อกำลังจะส่งให้กับเธอ ถึงกับตกตะลึงขึ้นทันที พี่สาวนี้เป็นหินคุ้มกันไม่ใช่เหรอ เหตุใดถึงอยู่ที่คุณ ตงรังหลินตกใจถามกลับด้วยความประหลาดใจว่า คุณรู้จักมันเหรอ จางเอ้อเหมาเกาหัวแกรกแกรกพูดทีเล่นทีจริงว่า หินก้อนนี้ผมซื้อให้กับอาจารย์เย่ หลังจากนั้นไม่รู้เขาไปทำหายที่ไหน และยังมาถามผมอีกว่ามีหินก้อนที่เหมือนกันนี้อีกหรือไม่ น่าเสียดายหินก้อนนี้เพียงก้อนเดียวในโลก จะมีก้อนที่สองได้ยังไงผมยังทำเรื่องนี้แทนอาจารย์เย่ไม่เสร็จ ตงรังหลินไม่เชื่อกับหูหน้าอกเหมือนมีอะไรกระแทกดัง ราวกับจะเปิดออกมาคำพูดของจางเอ้อเหมายังดังก้องอยู่ภายในหูไม่หยุดเธอพึมพำถามขึ้นมาว่าหินก้อนนี้มีก้อนเดียวในโลกเหรอ มีเพียงก้อนเดียว จางเอ้อเหมายืนยันและพูดอีกว่าในโลกใบนี้ไม่มีใบไม้ที่เหมือนกัน และเป็นไปไม่ได้ที่จะมีหินที่เหมือนกัน หินก้อนนี้ผมรู้จักเป็นอย่างดี หินก้อนนี้แหละมีก้อนเดียวเท่านั้น พูดมาถึงตรงนี้จางเอ้อเหมาถอนหายใจพูดอีกว่า เฮ้อแต่น่าเสียดายตั้งแต่วันนั้นผมไม่สามารถหาหินที่มีลักษณะเดียวกันนี้ให้กับอาจารย์เย่ได้ อาจารย์เย่ คุณปิดบังฉันมาตั้งนาน ผู้มีพระคุณที่ตนเฝ้าคิดถึงตลอดเวลา คนรักในฝันที่ตนแอบรักมาตั้งนานที่แท้ ที่แท้ก็เป็นเขานี่เอง ที่แท้ตนหลงรักสามีของเพื่อนสนิท เย่เฉิน เธอผิดหวังจนน้ำตาแทบจะไหลบ่าออกมา ในใจร้องถามสวรรค์ไปว่า ในโลกใบนี้ยังมีเรื่องที่น่าอดสูกว่านี้อีกไหม บทที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าหลงรักเย่เฉิน หนึ่ง เวลานี้ต่งรังลินเหมือนกับโดนฟ้าผ่าลงมากลางหัว เธอมองดูเย่เฉินที่เต็มไปด้วยไอสังหาร ในใจกลัวสุดขีดขณะเดียวกันทำให้เธอตกอยู่ในภวังค์แห่งความขัดแย้ง ซึ่งเย่เฉินไหนเลยจะล่วงรู้ต่งรังลินได้ล่วงรู้ว่าตนเป็นใคร เขาจัดการนักเลงสองหัวไม้ได้อย่างราบคาบ มุมปากยิ้มด้วยสีหน้าเย็นชา นักเลงสองหัวไม้อะไรกันชื่อเสียงจอมปลอมเหมือนพวกนิยายกำลังภายใน แต่ความจริงแล้วเป็นเพียงแค่สุนัขนอนตายข้างถนนเท่านั้น แต่ว่าในสายตาของจางเอ้อเหมาแล้วสีหน้าเขาหวาดกลัวอย่างมาก นักเลงสองหัวไม้อยู่ในวงการมาหลายปี สองมือสังหารคนมานับไม่ถ้วนไม่เคยพ่ายแพ้เลยสักครั้ง ทั่วทั้งหนานเจียงต่างก็โจษจันในความร้ายกาจของเขา แต่ว่าความสามารถอันร้ายกาจของเขาทั้งสอง กลับตายภายในสองกระบวนของเย่เฉินเท่านั้น ยากที่จะให้เขาเชื่อ พูดไปแล้วความสามารถของอาจารย์เย่สามารถครองตำแหน่งอันดับหนึ่งแห่งเจียงหนานได้ทีเดียว ในเวลานั้นเย่เฉินมองไปที่ร่างไร้ชีวิตของคนทั้งสอง จากนั้นก็หันหลังกลับไปมองเห็นสีหน้าต่งรังหลินตกตะลึง จึงพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังว่า รังหลินครั้งนี้พี่ร่วมสำนักคุณจ้างวานคนมาฆ่าคุณไม่สำเร็จ คิดว่าจะต้องทำอีกครั้งผมแนะนำว่าระยะนี้คุณก็ระวังตัวหน่อย ควรจ้างคนคุ้มกันไว้เป็นการดีเตรียมการรับมือไว้ล่วงหน้า สายตาสับสนที่อัดแน่นภายในใจของต่งรังหลินมองดูเย่เฉิน ครู่หนึ่งก็สูดหายใจเข้าเพื่อควบคุมอารมณ์ กัดริมฝีปากเบาๆพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาว่า แต่ว่าในเวลาที่เร่งด่วนเช่นนี้ จะหาคนคุ้มกันที่เหมาะสมได้อย่างไร ภายในใจต่งรังหลินขณะนี้สับสนอลหม่านขัดแย้งกันอย่างหนัก ประการแรกคือคนในครอบครัวของตนพี่ร่วมสำนักที่ต้องการจะฆ่าตนเอง และชายผู้ลึกลับคนนั้นที่ตนหลงรักเป็นสามีของเพื่อนสาวคนสนิท เรื่องทั้งสองสำหรับเธอแล้วกวนใจเธอมาก ทำให้เธอทุกข์ใจหนักหนาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร เซียวซูหลันจะไปล่วงรู้ได้อย่างไรว่าเพื่อนสาวคนสนิทของเธอชอบสามีของตน เดินเข้ามากอดเธอตบที่หัวไหล่ของเธอเบาๆพูดปลอบใจว่า รังหลินคุณไม่ต้องกังวลให้มากในเมื่อเย่เฉินมีความสามารถแม้แต่คู่ต่อสู้ที่มีชื่อเสียงโด่งดังอย่างนักเลงสองหัวไม้เจิ้นหนานยังไม่ใช่คู่ต่อสู้เขา ต่อไปก็ให้เขาคุ้มครองเธอก็แล้วกันนะ ต้องระมัดระวังตนเองด้วยหากไปข้างนอกไม่วางใจสามารถโทรหาเขาได้ตลอดเวลาเพื่อให้เขาคุ้มครองเธอ สิ่งที่เซียวซูหลันคิดก็คือในเมื่อสามีมีความสามารถเช่นนี้ ให้เขาช่วยคุ้มครองเพื่อนสาวคนสนิท นั่นเป็นเรื่องที่สมควรทำอยู่แล้ว แต่สิ่งที่เธอไม่รู้ก็คือเพื่อนสาวคนสนิทของเธอแอบชอบสามีของตนเอง เดิมทีต่งรังลินอับจนหนทางมาก แต่จู่ๆได้ยินคำพูดเหล่านี้ภายในถึงกับดีใจลิงโลดหัวใจเต้นแรง ไม่ใช่เพราะว่าคนรักในฝันคือเย่เฉิน จนทำให้รู้สึกผิดหวังและไม่ได้คิดอะไรกับเขา ตรงกันข้ามเพราะว่าวันนี้เย่เฉินได้ช่วยชีวิตตน ดังนั้นในใจของเธอนั้นเย่เฉินคือซูเปอร์ฮีโร่ที่ช่วยชีวิตเขาถึงสองครั้งสองครา ถ้าหากไม่มีเย่เฉินแล้วตนเองคงยากที่จะมีชีวิตรอดจากเคราะห์ครั้งนี้ ไม่รู้เพราะเหตุใดใจของเธอที่มีต่อเย่เฉินจึงมีเหตุผลนานับประการประดังออกมาสำหรับบุคคลปริศนาคนนี้ ถึงแม้เธอรู้อยู่แก่ใจการหลงรักสามีของเพื่อนสนิทนั้นผิดศีลธรรมมาก แต่ว่าเธอก็ยังรู้เหมือนกันอีกว่าทั้งสองคนก็ไม่ใช่สามีภรรยาที่ได้มาอย่างถูกครรลองครองธรรม ทั้งสองแต่งงานกันก็จากการบังคับของปู่เซียวซูหลันยืนกรานที่จะให้ทั้งสองแต่งงานกันให้ได้ และทั้งสองคนก็ไม่ได้มีความรู้สึกต่อกันเลย มิหนำซ้ำหลายวันก่อนที่สนทนากับเซียวซูหลันยังได้ยินเธอพูดอีกว่าเธอกับเย่เฉินไม่ได้เป็นสามีภรรยากันจริงๆจนถึงวันนี้ยังนอนแยกกันอยู่เลย เซียวซูหลันนอนบนเตียงเย่เฉินนอนบนพื้น